สวัสดีค่ะ เซลล์แบงค์ณัฐแทรกเตอร์นะคะ วันนี้ก็มีรถเข้ามาเติมสต็อกนะคะ เป็นรุ่น LC 708 นะคะ ตัว DT และตัว SP นะคะคุณลูกค้า ตัว DT นะคะ เช็คเก็บงานแล้วนะคะ พร้อมใช้ยางใหม่สี่เส้น 395,000 นะคะ ตัว SP อยู่ที่ 419,000 นะคะ มีเล่มพร้อมชุดโอนนะคะ เข้ามาเติมสต็อกให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อย หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูสินค้าหน้าร้านได้นะคะ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ เข้ามาดูสินค้าที่หน้าร้านของเราได้เลยนะจ๊ะ รถสวยๆนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ทั้งหมด 2 คันนะคะ สนใจคันไหนเข้ามาเลือกกันได้เลยนะคะคุณลูกค้า เข้ามาเลือกดูเลือกชมสินค้าได้เลยนะคะ ที่หน้าร้านของเรานะคะ ณัฐแทรกเตอร์นะคะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี หรือนะคะจะติดต่อสอบถามหาเซลล์พี่แบงค์นะคะ โดยตรงได้เลยนะคะ 062 543 8297 นะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันนะ ว่ามีรถเข้ามาเติมสต็อก เข้ามาเพิ่มสต็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงมาจากรถทั้งสองคันแล้วนะคะ สองหนุ่มนะคะ แต่งหล่อๆมาเลยค่ะ คุณลูกค้า แต่งหล่อๆมาเลยนะ คันนี้นะคะจะเป็น LC 708 DT ส่วนคันนี้นะคะจะเป็น LC 708 ตัว SP ค่ะ สองหนุ่มหล่อนะคะ ได้ลงจากรถแล้วนะคะ ใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะคะ ไว้ไปใช้งานนะคะ เข้ามาดูสินค้าได้เลยนะคะ เข้ามาดูสินค้านะคะ สองหนุ่มหล่อนะคะ ลงจากรถเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แต่งหล่อๆมาให้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ แต่งหล่อมาเลยนะคะ สองคันนะคะ ใส่ท่อนะคะ ลั่นพุ่งนะคะ ตัว LC 708 DT นะคะ ใส่ท่อลั่นพุ่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเช็คเก็บงานอีหยังแน่นะคะ แขนหลังห้าจุดนะคะ ใหม่นะคะ ยกเซ็ตยกชุดนะคะ ไฟสปอตไลท์หัวสว่างจ้านะจ๊ะ ยางนี่บ่ต้องเว้าฮอดเลยพี่น้องจ้า ยางใหม่สี่เส้นนะคะ ยางใหม่สี่เส้นนะคะ เก็บสีเก็บจุดรั่วซึมนะคะ ให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แต่งหล่อๆมาให้ทั้งสองคันเลยนะ เนี่ย อ่ะ มากันที่ 47 SP นะคะ 47 SP นะคะ คุณลูกค้า ยางใหม่สี่เส้นนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ แต่งหล่อมาเลยนะคะ สองคันนะคะ สองพี่น้องแต่งแบบยางหล่อมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ยางหล่อเลยพี่น้องคะ ชุดแขนหลังห้าจุดนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ไฟสปอตไลท์นะคะ เป็นไฟสปอตไลท์เดิมนะคะ กระจกใหม่ เบาะใหม่ แผ่นหลังคาใหม่นะคะ คุณลูกค้า แผ่นหลังคาใหม่นะ สองหนุ่มสุดหล่อนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากได้คันไหนเข้ามาดูสินค้าหน้าร้านของเราได้เลยนะคะ ยางใหม่สี่เส้นเลยนะคะ เช็คร้อยเช็คเก็บงานให้แล้วนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อกริ๊งกรางเข้ามาหาเซลล์พี่แบงค์ได้นะคะ ที่ 062 543 8297 นะคะ หรือจะแอดบ้านเขียวนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งนะคะ ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ ท้ายคลิปนะคะ ลงมาแล้วค่ะ มีแต่คันงามๆเด้อพี่น้อง ฟ้าวเข้ามาเบิ่งนะคะ มาก่อนได้ก่อน เลือกก่อนได้ก่อนเด้อจ้าเด้อ ณัฐแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ